สวัสดีครับ เจอกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึงแล้วนะฮะ วันนี้เรามาเจาะดวงคนที่เกิดในเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับโอ้โหทำได้จบถือว่าโอเคมากนะฮะมาดูกันเลยนะฮะการงานการเงินอุปสรรคความรักของคนที่เกิดในเดือนธันวาคมในช่วงครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเปิดไพ่กันเลย ปีนี้การงานของคนที่เกิดในเดือนธันวาคมค่อนข้างที่จะนิ่งๆไปเรื่อยๆนะฮะไม่มีอะไรที่มันมุ่งเน้นมากค่อนข้างที่จะเป็นแบบราบเรียบนะครับไม่ขาดทุนไม่สูญกำไร แต่จะให้ผลดีกับคนที่ทำธุรกิจเปิดท้ายขายของเสื้อผ้ามือสองหรือว่าทำพวกเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสื้อผ้านำเข้าส่งออกอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะดูนิ่งๆนิดนึงไม่ค่อยมุ่งเน้นสักเท่าไหร่นักนะครับ สถานการณ์รอบๆตัวก็คือบางทีบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะปรับเปลี่ยนหรือว่าอยากจะแก้ไขจุดบางจุดที่มันบกพร่องไปนะครับ แต่ก็คือคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพราะนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะลังเล นะครับยังไม่ใช่เวลาดีที่คนที่เกิดในเดือนธันวาคมจะตรวจตัดสินใจในเรื่องของธุรกิจของตัวเองนะครับ ก็ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการทะเลาะเบาะแว้งจะเกิดขึ้นการสื่อสารการพูดจาคุยกันอาจจะบางครั้ง อาจจะมีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันได้ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในเดือนธันวาคมในช่วงครึ่งปีหลัง ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็การเดินทางก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งกับใครบางคนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ปีนี้เนี่ยนะฮะยังถือว่าเป็นปีที่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นักสำหรับคนที่เกิดในเดือนธันวาคม ใครที่ทำงานเป็นลูกจ้างรู้สึกเบื่อๆอยากจะเปลี่ยนงานนะครับ คุณยังลังเลสงสัยไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวประเภทขายของอย่างธุรกิจใหญ่ๆนิดนึงก็เริ่มรู้สึกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะฝืดคุณเริ่มรู้สึกกังวลใจ แล้วก็เริ่มรู้สึกไม่แน่ใจกับสถานการณ์รอบๆตัวนะครับ อยู่ในช่วงภาวะที่มันค่อนข้างที่จะนิ่งนิดหนึ่งนะครับ คุณอยากจะเปลี่ยนแต่ยังหาอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ทางด้านการเงินก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ปีนี้เป็นปีที่คนเกิดในเดือนธันวาคมค่อนข้างที่จะนิ่งในบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทรงตัวด้วยซ้ำไปไม่มีโอกาสก้าวหน้าไปไหน ถ้าใครที่เช่าร้านเช่า แผงลอยหรือว่าเช่าตึกอะไรอยู่ปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยทีเดียวนะฮะคุณต้องบริหารการเงินให้ดี ดวงความรักไม่ต้องไปพูดถึงนะครับดวงความรักก็ยังคงโอเคอยู่ไม่มีปัญหาอะไรมาก มีแค่คุณรู้สึกเบื่อจากเรื่องงานที่เกิดขึ้น ถ้าปัญหาถ้าอุปสรรคก็คือเกิดจากเรื่องของการสื่อสารไม่ค่อยจะสู้ดีการเงินก็ไม่ดี ทางด้านการเงินเนี่ยพูดได้เลยว่าการเงินคุณเหนื่อยมากปีนี้นะฮะคนที่เกิดในเดือนธันวาคม ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินใครที่เป็นคนช่างช็อปนิดหนึ่งผมพูดได้เลยว่า คุณกำลังจะอยู่ในภาวะวิกฤตนะฮะโอกาสที่ได้ช็อปแพงๆอย่างเก่านี่ค่อนข้างที่จะยาก แต่จะส่งผลกับคนที่ทำพวกนายช่าง พวกงานช่าง พวกงานฝีมือหรือว่าพวกที่ออกแบบต่อเติมพวกตำรวจพวกทหารอะไรที่มันหนักๆหน่อยก็คือถือว่าค่อนข้างที่จะไปได้ดีทีเดียว แต่ก็ยังมีปัญหามีอุปสรรคงัดข้อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือในบางครั้ง เจออริศัตรูคู่แข่งที่เหนือกว่าในบางครั้งคุณอาจจะแพ้เขา หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของบุคคลที่ผิวเนื้อดำแดงอายุใกล้เลี่ยกับคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับรูปร่างผอมสูงคนคนนี้อยู่ใกล้อยู่ไกลไว้ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่เกิดในเดือนธันวาคมดวงความรักก็ ต้องระวังคู่แข่งที่เหนือกว่าบางทีจีบผู้หญิงคนเดียวกันมีปัญหากันทะเลาะกันบางทีบางครั้งรุนแรงถึงกระทั่งบางทีอาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ความรักของคนที่เกิดในเดือนธันวาคมไม่ค่อยจะสู้ดีคุณมีเกณฑ์ที่จะเลิกเลิกรักๆนะครับอยู่กันก็ไม่มีความสุขหรือรักที่เป็นเจือไปด้วยความทุกข์สภาวะทางด้านการงานก็ไม่โดดเด่นหลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับคนที่เกิดในเดือนธันวาคมสักเท่าไหร่นัก ไพ่ที่ปรากฏขึ้นมา สื่อถึงคนที่มีจินตนาการสูงให้ผลในเรื่องของพวกที่ทำด้านตกแต่งมัณฑนากรครีเอทีฟโฆษณาประชาสัมพันธ์ พวกทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจบันเทิงหรือไม่ก็หนักๆเลยพวกที่ทำคุณไสยอะไรประมาณนี้หมอไสยอะไรพวกนี้ไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ยังคงโดดเด่นอยู่แต่ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดความอ่านในบางครั้งคุณอาจจะมีจินตนาการที่มันโลดโผนเกินไปจนกระทั่งหลุดโลกกลายเป็นบ้าไปได้ง่ายๆเพราะนั้นต้องระวังดีๆทางด้านการงานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเรื่อยไปจนกระทั่งถึงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ปี59เลยนะครับเพราะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เกิดในเดือนธันวาคมมาดูเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่าทางด้านการเงินของคุณนี่เหนื่อยหนักหมุนหนักมากเดือนมิถุนายนมีเกณฑ์วิ่งเต้นหาเงินแต่ยังดีหน่อยมีคนช่วยเหลือคุณนะครับก็ทำให้ผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินไปได้ในช่วงขณะหนึ่งแต่ก็ต้องสักพักก็ต้องมาพบเจอมันอีก กรกฎาสิงหานะครับเริ่มกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับแม้จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะแต่คุณก็ยังคงหาเงินมาได้แต่พอเดือนกรกฎาสิงหาการงานเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นคุณเริ่มที่จะมีโอกาสก้าวไปสู่ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแต่ก็เป็นแบบใจหายใจคว่ำเพราะนั้นต้องระมัดระวังให้ผลดีกับคนที่ทำธุรกิจโรงงานประเภท โรงกลึงประเภทรับเหมาตกแต่งออกแบบดีไซเนอร์ทั่วไปในเรื่องของภายในหรือว่าพวกทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านการบันเทิงพวกดาราอะไรประมาณนี้ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ กรกฎาสิงหากันยาตุลาอย่างที่ผมบอกว่าโดดเด่นกับพวกที่ทำพวกไม่ว่าจะเป็นไสยศาสตร์หรือว่าพวกที่เป็นดาราเป็นครีเอทีฟโฆษณาทำงานต่างประเทศพูดจาสื่อสารค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงประมาณ มิถุนายนกรกฎาสิงหากันยามีเกณฑ์เดินทางบ่อยคนที่เกิดในเดือนธันวาคมนะครับช่วงประมาณกันยาตุลาเดินทางบ่อยมากขึ้น ถ้ามีคู่ค้าทางต่างประเทศดวงการงานของคุณโดดเด่นขึ้นมานิดนึงแต่การเงินก็ยังคือมีเข้าแล้วก็จ่ายไปเป็นปกตินะครับ ดวงความรักของคนที่เกิดในเดือนธันวาคมนะครับ ปีนี้เนี่ยนะฮะในช่วงท้ายปีก็คือ กันพฤศจิกาธันวาก็คือเดือนเกิดของคุณเนี่ยหลังจากที่ทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนกับคนรักจนแทบแบบบ้านแตกในท้ายที่สุดก็คือพฤศจิกาธันวาก็กลับมาครองรักครองเรือนกันได้ใหม่แต่เป็นช่วงระยะเวลาอาจจะไม่ยาวนานสักเท่าไหร่นะเพราะนั้นเนี่ยมกราคมกุมภาต้องประคับประคองกันให้ดีนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะปีนี้คนที่เกิดในเดือนธันวาคมถือว่าดวงการงานไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นักนะครับก็คือนิ่งๆแต่จะดีขึ้นก็คือช่วงประมาณกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาจะเริ่มดีขึ้นเกี่ยวข้องกับพวกที่ทำครีเอทีฟโฆษณาพวกนี้พวกจิตรกวีพวกศิลปะพวกที่เกี่ยวข้องกับด้านการบันเทิงก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับมีเกณฑ์โกอินเตอร์อีกแล้วนะฮะในช่วงประมาณคนดาราที่เกิดในเดือนธันวาคมคุณในช่วงประมาณเดือน กันยาตุลา มีเกณฑ์โกอินเตอร์หรือว่าไป test ไปอะไรต่างๆที่ต่างประเทศ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดในเดือนธันวาคมในดวงของดาราค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสรุปดวงกันเลยนะครับ คนที่เกิดในเดือนธันวาคมปีนี้ สภาวะทางการงาน คนที่ขายเสื้อผ้าทำธุรกิจเล็กๆประเภทเสื้อผ้ามือสองอะไรประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะทรงตัว ทางด้านการเงินก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับคำพูดคำจาในบางทีบางครั้งอาจจะส่งอริศัตรูมาให้โดยที่เราไม่คาดฝัน ความรักก็ไม่ค่อยมีความสุข แต่ก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไร มันไม่ได้เลิกแต่ว่ามันก็อยู่กันแบบไม่มีความสุข อาจจะแยกกันอยู่นะครับ การเงินจะเริ่มดีขึ้นหน่อยก็คือช่วงประมาณเดือนมิถุนายน แต่จากนั้นก็คือการงานก็จะเริ่มโดดเด่นขึ้นพร้อมๆกับการเงินเริ่มมีใช้เข้ามาบ้าง แต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายอยู่ดีนะครับ ปีนี้เนี่ยถ้าถามถึงโชคลาภคนที่เกิดในเดือนธันวาคมมีไหม ผมต้องบอกว่ามีครับในช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาคุณมีเกณฑ์โชคลาภจากการเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นจากองค์พ่อพระพิฆเนศหรือว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ที่คุณเคารพนับถือ อันนี้ช่วยได้หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่คุณพักอาศัยอยู่ อันนี้ในบางครั้งช่วงประมาณกันยาตุลาคุณจะมีสิ่งเหล่านั้นปรากฏขึ้น แล้วก็มีโชคเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะดูไพ่ยิปซีของผมแบบตรงๆเจาะตัวต่อตัวลึกๆ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาดูได้ที่เบอร์ 091-145-1591 สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้านะฮะ